เที่ยงคืนพอดีเลย ตอนนี้กูเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดในทริปเว้ย มึงต้องเข้าใจตรงจุดจุดนั้นด้วย
ถ้ากูรู้อย่างนั้นกูก็คงไม่มาทริป
Be in my eyes, be in my heart, be in my eyes, I, be in my heart.
โรงแรมแรกครับ เดือดมากจริงครับ เป็นย่านชื่อย่านอะไร
ไม่ต้องเปิดไปให้ได้
เป็นย่านชื่ออะไรนะรู้ไหม
Thank you thank you อะไรนะกัง
เกลังอะไรสักอย่างเกลังกังอะไร
เกลัง เกลัง
โหจะโหดมากครับจริงๆเห็นแล้วครับ
เมื่อกี้เห็น เรียกว่าเป็นแพทย์หญิง
แพทย์หญิง อาจจะดีแล้วที่เอิร์ธยังไม่มา
มากินอะไร
กินอะไรอ่ะ
หลักซา
มื้อแรกด้วย ชื่อว่า
มากินแบบท้องถิ่นนะ เหมือนแบบผับเลิกแล้ว
ขับเลิก
ก็มากินก่อน
แต่ยังไม่เลิกกันนะในซอยอย่างที่เห็น
กลับบ้านนี้เก๋
เดี๋ยวจะรู้ว่ามันคืออะไร
ๆกินแบบ คนท้องถิ่นน่ะนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้มากินกันหรอกเนี้ย
มาแล้วครับ อะไรมะเฟือง
อะไรนะหลักซา
ถามเฟืองโชว์มีอะไรบ้าง
คืออะไรวะ เฮ้ยเส้นมันเหมือนแบบสปาเกตตี้เหรอ
เฮ้ยเส้นสปาเกตตี้เลยแหละไม่น่าไม่ใช่เหมือนน่าใช่เลยอ่ะ
เหมือนอะ
แล้วก็เต้าหู้ทอด
เฮ้ยเส้นกูไม่เหมือน
แล้วมันอะไรบ้างไม่รู้เลยอ่ะ
อ๋อนั่นไม่เหมือน อันนั้นอะไรอ่ะ โอเคแล้วครับ
มีหอยด้วย
คล้ายแบบบะหมี่อะไรบางอย่าง บะหมี่อะไรไม่รู้เหมือนแบบ ราเมงอะเส้นราเมงอะประมาณนั้นอะ
คนก่อนนะคนก่อนนะมัน
อ๋อ
แต่กุ้งนี่ก็หลอกมาซะดีเลยนี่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 เหมือนใหญ่ฮะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไปดิโอ้ย เดี๋ยวผ่าครึ่งด้วย
ยังมีขี้อยู่ด้วย
ไอ้ฮะ
มีหอยด้วย
มาเก่งจริงๆ
ได้ฮะ
ตาย
มันไม่ใช่อย่างที่คิดอะรสชาติอะ มันเป็นแบบ
ยังไงอะ
เป็นซุปแบบ มัน
เดี๋ยว
นมมันปิ้งปิ้ง
พอแล้วกูกินแล้ว